วันนี้กินข้าวคนเดียวเลยเหรอลูกเออเก่งจังนี่น้องอ่ะลูกนี่น้องอ่ะ
หนึ่ง
น้องไปนะ
ดื้อ
อ๋อน้องดื้ออ๋อน้องดื้อเลยแล้วลูก
หนึ่งดื้อ
อ๋อน้องดื้อโมเน่ดื้อไหม โมเน่ไม่ดื้อ เก่งจังนะ
หนึ่งดื้อ
อ๋อน้องดื้อ
โมนาดื้อ
โมเน่ดื้อกันนะ อ๋อโมเน่ดื้อกัน
ดื้อ
น้องดื้อแต่โมเน่น้องตื่นสายกินข้าวกินข้าวล่างทุกวันใช่ไหมกินข้าวล่างล่างทุกวันเลยเรากินข้าวคนเดียวใช่ไหม โมเน่เราตื่นสายต้องกินข้าวล่างน้องทุกวัน ใช่ไหม วันนี้ร้อยไหม ร้อยไหมกันตาปอนปอนมันดูมันรู้ทอดตาแกงร้อยจังแต่ว่าเออเออรองรองรองก็เออเก่งจังกินเลยจำไม่ได้ลูกจำไม่ได้ จำไม่ได้นะกินเลย น่ากินจังวันนี้แกงจืดนะลูกแกงจืดกับหมูทอด อืมร้อยจังเลย แกงจืดกับหมูทอดวันนี้